ครับสวัสดีครับวันนี้มา ออกทริป meeting ครับกับคุณหนุ่ยนะครับ ที่บ่อปู่ย่านะครับ
มั้งเนี่ย
บ่อปู่ย่านะครับนี่
วางกับพื้นดีกว่าพี่ตะหลิงสูง
นะฮะเช้านี้นะครับกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับมากับน้องนุครับทริปนี้ meeting เล็กๆครับ
เห็นไหมพี่ก็เอามานะ
อะไร อะไรอ่ะ
พี่ก็เอามา
เอาอะไร เอาอะไรเหรอ ที่ผมกับน้องนุจับได้ที่ติดกันครับ8 กับ 9ทีมปราจีน อาจารย์อยู่ฝั่งนู้นนะครับคุณหนุ่ย อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นู่นครับฝั่งตรงข้ามนะครับ คุณหนุ่ยอยู่นู่นนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาตก meeting เล็กๆกันนะครับ สนุกสนุกครับเดี๋ยวก็จะเก็บภาพบรรยากาศไปฝาก ผู้ชมในช่องนะครับของครอบครัวตกปลาครับ B3B ครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับบรรยากาศวันนี้ครับสนุกสนุกครับนั่นก็ กระชังนะครับร่มคันเบ็ดนี่ก็ยืมน้องมานะครับ คันเบ็ดนี้ยืมน้องบามานะครับ
ตีนะครับ หาจะเอาวงการออกไปน่าจะประมาณสัก ก่อนโควิดปีนึงครับปีนี้กำลังเข้าปีที่2แล้วเพิ่งกลับมาจับคันเบ็ดนะครับอาจารย์ตีนะครับ ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ระหว่างการแข่งขันนะครับก็จะเป็นพิธีกรนะครับ พิธีกรเป็นคน ภาพบรรยากาศในวันงานนะครับ ในวันนี้นะครับ ดำเนินรายการจนจบนะครับจนแจกรางวัลเลยนะครับ
น้ำมีน้ำ
แล้วก็ขอ พูดเรื่องกฎกติกานะครับ สิ่งที่ผมจำเป็นมากที่สุดนะครับคือตัวเบ็ดนะครับตัวเบ็ดผมถ้าเป็นไปได้นะครับ ไร้เงี่ยงนะครับดีที่สุดเนื่องจากปลานะครับเป็นปากที่ผิวค่อนข้างบางมากนะครับถ้าเราตกไร้เงี่ยง ปลาก็จะเซฟได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็ปลดปลาค่อนข้างที่จะเร็วด้วยนะครับทำเวลาได้มาลูคิวนะครับเพิ่มมาอีกนะครับ รางวัลที่1นะครับก็จะมีเงินสดนะครับ 3,000 บาทนะครับที่2 2,000 ที่3 1,000 นะครับพร้อมเหยื่อบาราเกะนะครับแจกให้ด้วยนะครับเป็น ของรางวัลที่1ที่2ที่3นะครับเป็นบาราเกะซองเล็กนะครับ3รางวัลนะครับ ส่วนที่4ถึงที่8นั้นเป็นบาราเกะ เป็นเหยื่อมารุคิวนะครับเป็นกลูเตน3นะครับ กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ อีก5รางวัลนะครับ อ๋อน้ำหม่องเอาอีกแล้วนะครับ ดูการ control ของน้ำหม่องนะครับ คือถ้าเราสังเกตนะครับ การ control ปลาใหญ่ของน้ำหม่องนะครับ ก็คือจะให้ปลานะครับ สู้กับคันเบ็ดนะครับ เราเพียงแค่ส่งเขานะครับ ส่งเขาอย่างเดียวนะครับ ให้เขาสู้กับคันเบ็ด จากนั้นเมื่อเขาเหนื่อยปุ๊บก็ค่อยเก็บนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ ด้วยการ control ลักษณะคันที่ยาวนะครับ ยิ่งยาวยิ่งสวยงามนะครับ ก็ อย่าง ช่วงที่น้าหนุ่ยเขา control ให้ดูนะครับเป็นคันระยะยาว
ผสมจากธรรมชาติ แล้วก็ จะมีความเบาความเร็วนะครับ
ลอยอยู่ครับตอนนี้
นั่นคือข้อจุดเด่นของชิงหลิวนะครับ
ปลาเล็กมากเนี่ย
โอ้ตีตันมาอีกแล้วนะครับ ฝนเริ่มโปรยลงมาหนักนะครับ ก็ ให้เอากระเป๋านะครับอยู่ในร่มไว้นะครับ แนะนำนะครับ ไม่นั้นนะครับเมื่อ
นั่งห่างขอบไปหน่อยเอื้อมเกือบไม่ถึง
ฝน เข้าไปในกระเป๋านะครับ อาจจะเกิดเชื้อราได้นะครับ อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ อาจจะ พอฝนเข้าไปปุ๊บอาจจะเกิด การทำความสะอาดครั้งใหญ่นะครับ Big Cleaning Day นะฮะ ผมเคยมาแล้วนะครับ จีนะครับ
เดี๋ยวดูชมอาจารย์หน่วยตกนะครับทางนู้นนะครับด้านนู้นนะฮะ
มาอีกแล้วนะครับ จะเล็กจะใหญ่นะครับ
ผมก็ตกได้ประมาณ 3-4 ตัว
มีน้ำหนักหมดนะครับ คือลูกเกิดของ คาร์ฟนะครับ
จัดระเบียบร่างกายไม่ได้เลยครับตอนนี้
เขาจะเกิดไม่เหมือนต่างประเทศนะครับ ในบ้านเราคือปลาผสมพันธุ์กันทั้งปีนะครับ ก็ผมเองก็เป็นกังวลอยู่พอสมควรนะครับ กับลูกปลาที่เกิดใหม่นะครับ ไม่ผสมตามฤดูกาลครับ ถ้าปลามาอยู่ในไทยแล้วนะครับ พวกนี้นะครับเราจะเริ่มสังเกตกันได้นะครับเมื่อเวลาเราใส่นี่นะหนุ่ยมาอีกแล้วครับโอ้ใหญ่นะครับ
กดพอดีเลย
เราจะสังเกตได้นะครับปลาพวกนี้นะครับเมื่อเวลาเราใส่เหยื่อหรือทอเหยื่อไปเยอะเกินไปนะครับผมเชื่อว่าอาการทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
อาจารย์
ไม่ใช่ว่าจะได้ปลาเยอะนะครับ แต่มันจะทำสร้างปัญหาให้กับเราด้วยซ้ำนะครับต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าพฤติกรรมปลาไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนอย่างที่เราเคยตกกันมานะครับ
เราก็ได้นะครับเราก็ได้นะครับขูดเราก็ได้นะครับ นี่ฮะ สวยเลยครับ
เกมแบบนี้นะครับแข่งกันที่เรื่องเหยื่อจริงๆนะครับเทคนิคไม่มีใครแพ้ใครนะครับรับประกันเลยนะครับ
4ตัวโลครับ
แต่แข่งกันเรื่องเหยื่อนะครับ
นะครับนี่ฮะ
เราจะจัดแมตช์เล็กๆนะครับแบบนี้นะครับทุก
นี่ครับ
เดือนนะครับอาทิตย์ที่3นะครับทุกเดือนนะครับ
อันนี้ไม่เอานะครับอันนี้ไม่เป็นปลาเกมนะครับวันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
กิจกรรมแบบ
อันนี้ไม่เป็นปลาเกมนะ อาโน่นแน่ นี่ไง รางวัลไม่ต้องคิดนะครับคิดแค่ meeting กับสนุกสนานพอครับทริปนี้ รางวัลอาจจะไม่ติดกับเขานะครับทริปนี้ ทำไมมันมืดจังล่ะครับแสง ครับ
สูงอยู่แล้วนะครับ
พิเศษครับ
ในการคาดเดานะครับ
สุดยอดฮะ
การคิดนะครับจะค่อนข้างเร็วนะครับเร็วมากนะครับการเข้าใจสิ่งใต้น้ำนะครับเนื่องจากประสบการณ์นั่นแหละครับ
นี่ฮะ นอกเกมครับวันนี้นอกเกม สนุกมากครับวันนี้ก็
ไม่รอดนะครับ
นาตกปลามา18ท่านนะครับวันนี้
นี่นะครับ
สนุกมากครับ
การทุ่นคะแนนนิดเดียวนะครับ
ได้มากได้น้อยครับก็ถือว่าเป็น meeting ครับแบบนี้
ขึ้นคันทันทีนะครับ
นะครับ ได้รางวัลไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไรครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆก็จากพวก มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะผ่านไป quarter แรกครับครึ่งวันนะครับ2 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็เบรกนะครับพักทานข้าวก่อนนะครับตอนนี้ทานข้าวมื้อกลางวันครับ เรามาต่อกันอีกทีครับช่วงบ่ายนะครับ ไงก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับ ปลาก็ช่วงนี้ก็เริ่ม จะห่างตัวออกไปหน่อยนึงนะครับแต่ก็ยังมีอาการอยู่นะครับ จับทางปลากันอยู่ครับช่วงนี้ โอเคครับนี่ก็คณะกรรมการช่วงเช้าเดินชั่งปลานะครับ ทุกท่านอยู่เดินชั่งปลานะครับ ช่างปลาครับ เป็นเกมปลารวมน้ำหนักสูงสุดครับวันนี้ meeting เล็กๆครับ อันนี้มันเป็นปลารวมเนาะ ปลารวมน้ำหนักใช่ไหมครับ ปลารวมน้ำหนักครับแข่งปลารวมน้ำหนัก เอารอบเช้ากับรอบบ่ายมาบวกกัน วันนี้อะไรคณะกรรมการบอกก็ ไล่ช่างปลาครับช่วงเช้า แล้วก็ปล่อย โอ้ก็ถนอมปลาเขาด้วยแหละช่วง ช่างแล้วก็ปล่อย ช่วงพักครับช่วงพักครับกำลังแก้เกมกันอยู่นะครับว่าช่วงบ่ายจะยังไงต่อ ตอนนี้ก็ผูกเบ็ดกันครับ ช่วงเวลาพักนี้ต้องผูกเบ็ดเลยครับ เดี๋ยวผมต้องไปซื้อที่เครื่องผูกเบ็ดสักอันนั่นแหละ
จุดที่ไม่มีใครมาอยู่ มันมีวิธีคิดนะ หาฝูงเรื่อยๆใช่เหยื่อมันเป็นมิตรกับ
ทุ่นสวยจัง
ได้ไปเจอตรงไหนที่เรา สู้ครับสู้
เป็นวิธีการเซตหลายท่านก็งงนะว่า
เดี๋ยวตอนบ่ายนะครับ
มีการเซตอุปกรณ์ด้วย
สู้กันต่ออีก 2 ชั่วโมงครึ่งครับตอนบ่าย
เซตเหยื่อด้วยเม็ดข้าวโพดด้วยเหรออะไรอย่างนี้นะครับมีนะครับผมบอกเลยนะครับเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ
ช่วงเช้าผมติดอยู่อันดับ 3นะครับ มาได้ยังไงไม่รู้ฟุกครับ น้ำหนักรวมติดอันดับ 3แล้วช่วงบ่ายมาลุยกันต่อ
ในการตกปลานะครับ
ก็ได้เวลาแข่งแล้วนะครับ
เราจะเห็นอะไรหลายๆสิ่งนะครับหลายๆแบบนะครับ ลูกเล่นนะครับของ
เน้นชัวร์ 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 สวยเว้ย ชัวร์นิ่มด้วย
สภาพอากาศนะครับมีผลแน่นอนนะครับในวันนี้
ใส่สวยนะครับ สวยนะครับ นี่ครับใส่สวยนะครับ
แต่ถ้าที่ดูนะครับปลากินทุกคนเลยนะครับตอนนี้นะครับ อยู่ที่ว่าคะแนนใครนะครับจะได้เยอะ หรือได้น้อยนะครับได้มากหรือได้น้อยนะครับ
ทีมเรา นี่ได้ทีละ2เลยนะนี่ ได้ทีละ2ตัวนะครับ ยกหน่อยดิ โอ้โหสองตัวนะครับนี่ครับมาด้วยกันนะครับ น้องนุ โอเคครับ
อากาศนะครับ
หมดเวลาแล้วครับ
อยากได้7 ตัวไหม
เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับผมเชื่อว่านักตกปลาหลายท่าน
ใกล้เคียงมั้ง
เข้าใจดีนะครับ
อันนี้ก็ หมดเวลารอบสองครับตอนนี้ก็แยกย้าย
ยิ่งหลายๆท่านนะครับ พวกเราตกปลานิลกันมาก่อนครับรู้เลยปลานิลจะยิ่งกว่านี้นะครับถ้าเจออากาศแบบนี้นะครับ
เก็บของนะครับแล้วก็ รอชั่งน้ำหนักปลารอบสองนะครับรวมกันกับรอบแรก
แหมนาจีนะครับพี่นะครับพี่นะครับไม่ทันนะครับแหม
นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็หมดเวลา โอ้โหอาจารย์ก็ได้เยอะอยู่นะครับ
ไม่ทัน
อาจารย์ก็ลองชั่งโอเค
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่
เรามาวัดน้ำหนักรวมอีกทีนะครับว่า
นาจีนะครับกับคุณแอนดริวนะครับเรียกว่าดวลไม้ต่อไม้กันเลยนะครับ
ผมกับนุจะติดรางวัลไหมครับรอบนี้นะฮะ นุก็ช่วงนี้
ช่วงนั้นถือว่ามันจริงๆนะครับในช่วงบ่ายนะครับ
ก็สอยปลาเล็กเยอะนะ ได้ปลาเล็กเยอะตามหลังมา
ดวลกันใช้เวลาน่าจะมีอยู่ประมาณสัก15
ติดๆเหมือนกัน
นาทีในการดวลนะครับ
ในจังหวะที่คนอื่น
ในเกม
เงียบๆน้องนุก็วัดได้อยู่นะครับตอนนี้
ช่วงบ่ายวันนี้นะครับ จนสุดท้ายแล้วนะครับเสร็จคุณแอนดริวนะครับเพื่อ
ครับ อะไรนะครับ
ด้วยศาสตร์ของเขาเลยครับในการจับปลาน่าจะ
เราเจอกัน
100% นะครับ เขาอาจจะช้ากว่าในหลายๆด้านนะครับแต่ความแม่นยำนะครับไม่แพ้แน่นอนนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวกรรมการนะครับจะเริ่มเดินเช็คนะครับจากกรุ๊ป
โอเคครับครูบอกว่าเดี๋ยวเราเจอกัน
B ก่อนนะครับเริ่มจากหมายเลข1นะครับ
นะครับ ยังไงเดี๋ยวก็
เดี๋ยวคอยลุ้นกันนะครับตอนนี้นักกีฬา ท่านใด
น้องนุ
เริ่มเก็บของได้นะครับท่านใดอยากตกต่อก็
โอ้ย
ตกได้เลยนะครับยินดีนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปอีกทีนะครับทุนของเราเอง ครับ
ดีนะอยู่คู่
ใช่ใช่ยีได้อยู่คู่กัน
ดีออกจะตาย
ชวานนี่ครับทุนชวาน ทุนของเราเองครับ ใช้วันนี้ทั้งวัน วันนี้ตกผมตกระยะ 2.7 นะครับ 2.7 ทั้งวันเลย เบ็ด 0.3 0.3 นะครับตก balance แตะแล้วก็มาเป็นรอยแล้วก็ลงไปแตะแล้วก็มาเป็นรอย ทั้งวัน <laughs> ทางนู้นตกแบบไหนอ่ะ
เหมือนกันแตะรอย
ทางนู้นก็แตะรอยเหมือนกันนะครับนู้นก็แตะรอยเหมือนกัน
เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนั้นเอาไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวค่อยแกะ
ปลาเรา ปลาผมนะ
เดี๋ยวพี่วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน อ๋อมีปลาอ๋อ
เอกพงศ์นะครับ
ไม่ให้มันหนีไปไหนไงถ้าเกิดผมไม่ตกตีห้ามันก็หนีดิ ฮัลโหล ใช่เดี๋ยวเลยครับ ถ่ายรูปเดี่ยวด้วยครับ
นุ หนึ่ง สอง สาม
ที่สี่นะครับ บ่อตกปลากระท่อมปลายนาครับพี่จี๊ดครับ
แต่อันที่สองครับ
ถ่ายเดี๋ยวด้วยนะครับ
1 2 3
ครับยินดีด้วยครับ
แนวตั้งแนวตั้ง
ที่สองคุณปีปราจีนบุรีครับด้วยคะแนนรวม
โน นุถ่ายพี่หน่อยพี่ถ่ายไปแล้ว ถ่ายต่อถ่ายต่อเลย
5.64 นะครับ
เอออย่างเงี้ยเด็ดอย่างเงี้ยมันก็ดีอย่างเพราะมันกลมมันเข้าไป
พี่บีถ่ายเดียวนะ ถ่ายกล้องนะ
กดถ่ายรูปด้วยเลยข้างบนอ่ะ
หนึ่งสอง
ถ่ายเดียวกันครับ
หนึ่งสอง ถ่ายรูปครับ หนึ่ง
แม่รอบนี้นะครับในเดือนนี้นะครับคะแนนเบียดกันน่ากลัวเลยนะครับ แต่ละท่านนะครับคะแนนสูงกันมากนะครับ
กล้องนี้ครับ
เนี่ยนะครับ
หนึ่งสองสาม
การแข่งปลารวมครับที่
โอเคครับ
โอ้ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเลยนะครับ
I love you.